ไปอย,อย่าเข้ามานะไม่ช่วยก็ไม่ต้องช่วยไม่เข้าก็ได้แต่จะนั่งตรงนี้น,ะนั่งตรงนี้ได้ปะทำไงทำไงไม่ได้จริงจริงมันตอโวก็ไม่ตามเจ้าหน่ายคุณมาสิโวยนี่นะ ผมแค่โดดตุงนี้ตายไปเยอะลุงผู้ใหญ่ยนะนลุงผู้ใหญ่ยาแล้วแม่อยู่ไหนอะอ๋อแม่อยู่นี่เรียกหาแม่ทำไมเป็นอะไรฉันอะไม่ได้เป็นแต่ลุงผู้ใหญ่เป็นเป็นไหน เฮ้ยนี่มันคุณเฮ้ยป๊อมาโผล่หัวออกมาได้แล้วหรอเฮ้ยนั่นอีบา้านั่นนี่คุณครับคุณไอ้กินทรยอมมาพบแล้วนะครับลงมาคุยกันดีๆเถอะนะครับลงมาเถอะครับแกแนรั้ลว